โดนC8กินนะพี่สวัสดีครับ
C8อยู่ไหนมึงก็ดูมึงก็อย่าไปเดินข้างหลังรถมันดิ
มึงเห็นรถมันมึงออกห่าง
ครับพี่
ยากเหรอวะ
ไอ้ติดนิสัยเลยบางทีพี่ลงรถมันก็สตาร์ทเครื่องเองเว้ยC8อ่ะ ไม่จำเป็นต้องอยู่บนรถเว้ยภาพมันไม่ตรงได้
ใช่ใช่ใช่เซิร์ฟ
ใช่อยู่แล้วครับลุงสุดหล่อ
เฮ้ยแจ็คคอมมึงแม่งเหมือนยานอวกาศเลยนะไอ้เซิร์ฟ
โอ้จริงโอ้
ไอ้เหี้ยเหมือน
แบบ
อยู่บนเครื่องบินอ่ะไอ้เหี้ย
จริงจริงโคตรเหมือนอะโคตรเท่อะตอนเนี้ยแต่คือเมาส์ชมพูนี่ของเองใช่ปะ
อย่าไปพูดถือครับมันมีแล้วแต่มุมมอง
บ้า ว่าชมพูที่ไหน
ของคนเรานะครับ
ไม่ได้หมกไม่ได้หมกนะไม่ได้หมกนะ ของใช้เองใช่ไหมสีชมพูอะเมาส์สีชมพู
บางคนมันปรับเปลี่ยนนิสัยกันได้เว้ยปรับตัวให้เข้ากับที่อื่นนู่นนี่นั่นมันทำได้หมดแหละ
หวานแอบหวานนิด
แต่แค่บอกว่ามันต้องรอเวลาของมาเรียนี่พูดเลยว่าต้องรอเวลารอ
โอ้ไปบอกไอ้แจ็คยานของลุงเนี่ยเกินไปแล้วหลุดโลกแล้วคอมลุงอะ
มันหลังศาล ของมารีต้องรออย่างเดียวเพราะว่าอย่างที่บอกเราเคยให้โอกาสไปแล้วครั้งนึงเขาไม่มารับตรงนั้นไว้มันก็ต้องรอช่วงกับคนอื่นที่คนอื่นจะต้องมาขับแท็กซี่เหมือนกันอะไรประมาณนี้นะครับ
เอาไปป้องกันแล้ว ก็ไม่มีด้วย
ไอจีไม่พกอะไรหรอกมันไม่มีเงินแดงไงเฮียนรก
อยู่ไหนวะไอ้เฮียบ๊อบอะไอ้สัตว์ มายังไว้กระจอกบ๊อบอะ ให้กูส่งเบอร์บัตรไหนไปวะเนี่ย ไม่ผิดเบอร์ไอ้เฮียไอ้บ๊อบไม่ใช่บ๊อบนี้ ตั้งชื่อมันว่าอะไรวะ ไอ้หนูปะวะ เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วน่าชื่อนี้แหละ เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วขยะมันในนี่ไปมันแรงไปสำหรับมันอ่ะก็เลยเปลี่ยนชื่อใหม่ไปเลย เรียน training ไอ้นี่ครับ
เฮ้ยมีรถมาเฮ้ย
วนกลับอย่างไป
อะไรวะไหนอยู่ไหนพี่ตามไป
ด้านขวา
ตามไปดิ ตามทันปะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วข้างหน้า เอามาดิเอามาดิ เอามันเอามันลงเลยเอาเลยไอ้เหี้ยเอาเลย
เวดาเช้า
เอามาเลยลงไปเอาลงไปเอาลงไปเอาหน่อยมึงเห็นปะ กูขึ้นเขาไม่ได้
แต่มีเห็น
โทษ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 ผมบอก
บอกให้ลงไปเอาเมื่อกี้เนี่ย กูให้มึงลงไปเอาตั้งแต่ทีแรกแล้วเล่นแบบนี้ไม่ได้เว้ยไปด้านหลังไปทางตัวหลุดนี้ ไปแล้วเพื่อนโดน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 เพื่อนโดน
เพื่อนโดนเพื่อนโดน
เพื่อนโดนเว้ยเพื่อนโดนแล้วเพื่อนโดนแล้ว
ไม่โดนอะ
รอก่อนรอก่อน เยอะ
กินยากินยากัน taser กินยา เพื่อนโดนเยอะกินยา เชี่ยน่าจะโดนหมด กูไม่ล้มกูไม่ล้มเดี๋ยวกูคอยช่วย
หลัง
ชุบเพื่อนได้ชุบดูเพื่อนด้วยชุบได้ชุบ เดี๋ยวยิงให้
ตัววาร์ปนะตัวเนี้ย
เฮ้ยพี่หัวผมเจ๊
หนีแล้วหนีแล้ว
โคตรวาร์ปเลย
อย่ามาโดนหลังรถอย่ามาโดนหลังรถอย่ามาหลังรถกู เยอะไม่ไหวไม่ลงดีกว่าไอ้สัตว์ ตายฟรี ตายฟรีรอช่วยเพื่อนดีกว่า ขึ้นรถได้พิงพิงขึ้นรถได้ พิงไม่ขึ้นรถล่ะไอ้เหี้ย ขึ้นมา
ตายครับไม่ทันขึ้นด้วย
ไว้มึงขึ้นรถพิงไม่ใช่กระโดดขึ้นไว้ ขึ้นได้ขึ้นได้พิง
เออ
เฮ้ยมาเอาเปไปหน่อยดิเปลี่ยนเป็นหอศพในบ้านอ่ะ เดี๋ยวพี่ม่วงวิ่งไปพี่ เออพี่ม่วงวิ่งไปพี่
พี่ผม
ตำรวจไอ้แรปเอาศพไปหน่อยเดี๋ยววิ่งแล้วน่ะ วิ่งแล้วไหนมาแรปแรปแรปด้านซ้ายด้านซ้ายเปเปเนี่ยเปเนี่ยแรป ซ้าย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 เนี่ยมันอุ้มอยู่เห็นป้าต้องจับแล้วมันอุ้มเข้าบ้านมา อุ้มเข้าบ้าน ต้องจับตรงนี้บริเวณไกลแล้ว ไม่ใช่บ้าน เออจับเลย ห่อเคสห่อเคสห่อ
พี่ไปเอาศพมา
เ
พี่ได้เคสหนึ่งนะเมื่อกี้นะ พี่สามารถขึ้นรถมา กับสอนอเอาคนนี้ก่อน มานี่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 
ขอด่วนๆเลยครับตลอด เราจะทำคดีอ่ะ
ตำรวจฝากไปด้วยฝากไปด้วยฝากไปด้วยหมอใจเย็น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 ดูก่อนดูก่อนดูก่อน
เอาคือรถไว้ได้หมอแล้วคนด้านหลังสุดได้เห็นไหมหมอ
หมออุ้มไปเลยหมออุ้มไปเลย อุ้มใส่รถไปเลย ไปดูข้างในด้วยนะหมอ
จัดไว้จัดไว้
ระวังหลังเซนระวังหลังเซนระวังหลัง
สวยสวยสวยระวังหลังครับระวังหลัง
เช็คชุบเพื่อนหน่อยถ้ามีสองอันอ่ะ
หมด
เซนระวังหลังมีสองคนเซน
หนึ่ง
เทระวังหลัง
ชุดเด็กก่อนไปครับ
หนุ่มชุบต่อ
เดี๋ยวก่อนนะครับขอเก็บรถ
เถื่อน
ชุบหมดแล้วชุบหมดแล้วชุบหมดแล้ว
หมออยู่ปล่อยหมอก็ได้ชุบแค่นิดเดียวพอที่มีรถแรงๆมา
ครับลุงชุบเปล่า
ไม่ชุบไม่ชุบไม่ชุบเอ้ยเดี๋ยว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 ชุบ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 โรเบิร์ตชุบโรเบิร์ตชุบ หนึ่งหนึ่ง
ถูกป่ะ
เดี๋ยวไปลุงเดี๋ยวผมไปเบิกรถสีรับเพื่อนนะ ลุงย้ายเพื่อนกลับโรงพยาบาลป่ะเดี๋ยวผมเบิกรถสีไปรับเพื่อน โอเคครับ
โรเบิร์ตขอยาชุบหนึ่งอัน684
ปล่อยปล่อยปล่อยไอ้ครับ
F ครับนาโรเบิร์ตกด F F ได้ไหม
กด E อ่ะที่
ได้
E อ่ะ
ไม่ถึงลุงมันไกลไปเลย
ขอยาหน่อย684อันหนึ่ง
หมอปล่อยหมอ
แป๊บนึงแป๊บนึงครับแป๊บนึงมันหน่วงมันหน่วง
84
ขึ้นยังครูพิง
ยิงกดพี่ยิงกดหน้าบ้าน ยากินยา นี่ตายอย่างน่ะ เราไปช่วยหน่อยเร็วโดนเต็มเลย ไปช่วยหน่อยไปช่วยหน่อยไปช่วยหน่อย
เข้าตัวออกนะไม่อยากลง
พวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซูเปอร์เกิร์ลกูเต็มละอู้อู้แล้วก็ GTI อีกอู้อู้ get it มาได้ real life อู้อู้อู้เลยฮะอู้ feel like you king feel like this นี่ไปราวเมือง Familiecity